จากกรณีการออกหมายจับพันตำรวจเอกธิติสรรค์อุทนผลผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์หรือผู้กำกับโจ้พร้อมพวกเจ็ดคนกรณีใช้ถุงคลุมศีรษะนายจิรพงศ์อายุยี่สิบสี่ปีผู้ต้องหาคดียาเสพติดเพื่อเรียกรับเงินจนผู้ต้องหาเสียชีวิตจนนำมาสู่การเผยแพร่คลิปบนโลกออนไลน์และออกหมายจับ ทั้งนี้ทางตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ทั้งหมดแล้วห้ารายและยังเหลืออีกสองรายหลบหนีอยู่ โดยหนึ่งในสองรายที่ยังหลบหนีคือผู้กำกับโจ้ ล่าสุดมีรายงานว่าชุดสืบสวนในคดีดังกล่าวได้เดินทางไปยังบ้านหลังหนึ่งซอยรจนาหนึ่งเขตเทศบาลเมืองตาคลีอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์เพื่อทำการสอบสวนพ่อของผู้ตาย เพื่อสอบเรื่องประเด็นเงินจำนวนห้าล้านบาทที่มีการกล่าวอ้างว่ามีการจ่ายสินบนเพื่อปิดคดีนอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบเส้นทางการเงินและหาพยานหลักฐานบางอย่างในคดีนี้จนกระทั่งมีรายงานพบว่าพนักงานสอบสวนมีหลักฐานพร้อมจะแจ้งข้อหาพ่อของนายจิรพงศ์ในข้อหาให้การอันเป็นเท็จต่อเจ้าหน้าที่ในเร็ววันนี้ ซึ่งอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานบางอย่างเท่านั้น โดยก่อนหน้านี้พ่อของผู้ต้องหาที่เสียชีวิตได้พยายามอ้างกับสื่อมวลชนว่าลูกชายเดินทางกับภรรยาเข้าไปในตัวเมืองนครสวรรค์เพื่อจะไปทำหน้าระหว่างทางได้วิ่งรถไปทางเลี่ยงเมืองนครสวรรค์และลูกชายเกิดอาการน็อกเนื่องจากพักผ่อนน้อยสูบบุหรี่มากร่างกายอ้วนแล้วก็เป็นโรคหัวใจโรคเบาหวาน ส่วนกรณีที่มีข่าวว่าตำรวจจับยาเสพติดแล้วเรียกเงินพร้อมทั้งทำให้ลูกชายเสียชีวิตนั้นพ่อของผู้ต้องหาบอกว่าตนต้องขอบอกว่าไม่เป็นความจริงทางตำรวจได้ช่วยเหลือนำตัวลูกชายส่งโรงพยาบาลปรินซ์ปากน้ำโพและทำการเอ็กซเรย์ปอดพบว่ามีฝ้าในปอดอาการไม่ดีจึงนำตัวส่งโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์หลังจากพูดคุยกับทางคณะแพทย์พบว่าลูกชายร่างกายไม่มีการตอบสนองแล้วซึ่งโดยปกติลูกชายจะมีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจเบาหวานเหนื่อยง่ายอ้วน สำหรับข่าวที่เกิดเหตุว่ามีการจับตัวเรียกเงินจากกรณียาเสพติดนั้นขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงโดยเฉพาะท่านผู้กำกับพันตำรวจเอกธิติสรรค์อุทนผลเป็นคนดีมากและพยายามช่วยเหลือลูกชายเต็มที่ท่านผู้กำกับและคณะตำรวจได้ช่วยเหลือดูแลลูกชายอย่างเต็มที่ตลอดเวลาจนลูกชายตนเองเสียชีวิตท่านผู้กำกับยังนั่งคุกเข่ากอดตนเองร้องไห้ด้วยความเสียใจแล้วก็ขอบอกว่ายินดีจะช่วยเหลือเต็มที่หากมีอะไรขัดข้อง พ่อผู้เสียชีวิตบอกว่ามาถึงตรงนี้ตนเองในฐานะบิดาก็ต้องบอกว่าเสียใจกับการเสียชีวิตของลูกชายแต่ข่าวไม่ทราบออกไปกันอย่างไรกระจายไปทั่วตรงนี้ขอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงตามข่าว